สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ พบกับช่องตุ๊กกับดง Channel นะคะมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูตำบักหุ่งเนาะค่ะวัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีอยู่บ่กี่อย่าง มีบักหุ่งเนาะค่ะมะละกอที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะมีมะเขือเทศ มีบักนาว มีกระเทียม มีพริกแห้งพริกสดเนาะค่ะแล้วแต่ผู้ใดมักแล้วก็มีมะขามเปียก ปลาร้าผงนัวน้ำปลา น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ไปพบกับวิธีเฮ็ดได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการตำบักหุ่งนะคะ เราก็สิใส่กระเทียม บักพริก พริกแห้งกับพริกสดเนาะค่ะ แล้วก็โขลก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 ให้มันละเอียดเข้ากันค่ะพี่น้อง พอพริกเริ่มละเอียดแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่บักเขือเทศค่ะพี่น้อง สองหน่วยใส่ลงไปเลย ปาดลงไปเลยค่ะ ใส่บักนาวค่ะ บักนาวเราก็สิบ่ใส่หลายเนาะค่ะ เพราะเรามีน้ำมะขามเปียกอยู่นำ ช้อนเนาะค่ะเนาะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความอร่อย แล้วก็ปลาร้าเนาะค่ะ สองช้อน ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาเนาะค่ะ ใส่จักหน่อย เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ พอเครื่องเข้ากันเรียบร้อย เราก็สิเอาเส้นบักหุ่งใส่ เอาใส่หมดเลยเนาะค่ะเนาะ พอเอาใส่เรียบร้อยเราก็สิตำให้เส้นบักหุ่งกับเครื่องปรุงเข้ากันค่ะ พอเครื่องปรุงเริ่มเข้ากันเรียบร้อย เราก็สิชิมเด้อค่ะพี่น้อง ชิมเบิ่งรสชาติว่าสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ จั่งใดก็แซ่บค่ะ แซ่บแน่นอน ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็สิตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานเนาะค่ะเนาะ
ตำบักหุ่งของเราก็แล้วล่ะเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แ
แซ่บ หอมคักค่ะ ชีวิตขาดปลาร้าบ่ได้ มื้อนี้ก็สิไปกินยั่วๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต่อไปนะคะสิมาพ้อกับเมนูยำขนมจีนนะคะ ตามสไตล์ตุ๊กตาเองนะคะ ไปเบิ่งวิเอ้ยไปเบิ่งวัตถุดิบกันเลยเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกก็สิมีขนมเส้นค่ะ หมูยอจ้า ถั่วฝักยาว หอมแดง แล้วก็บักนาวนะคะ น้ำอุ่นค่ะ น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว พริกป่น แล้วก็ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ เริ่มวิธีเฮ็ดเลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยำขนมจีนนะคะ เริ่มแรกเราก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ต่อไปก็จะใส่พริกป่นเนาะค่ะเนาะ ลงไป แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลจักหน่อยค่ะ เพิ่มความอร่อย น้ำปลา ต่อไปก็บักนาว แล้วก็สิเอาน้ำอุ่นใส่สองช้อนค่ะ แล้วก็คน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 ให้เครื่องปรุงมันละลายเข้ากันดีเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิใส่เส้นขนมจีน ที่เราเตรียมไว้แล้วลงไปค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูยอ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวหอมแดงที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คนไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สิตักใส่จานพร้อมรับประทานนะคะ เส้นยั่วๆเลยจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟรับประทาน
เรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูยำขนมจีนนะคะ ไปรับประทานกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องเฮ็ดเมนูสองอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตำบักหุ่งกับยำขนมจีนนะคะเนาะ มากินพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแซ่บนำกันค่ะ ยำขนมเส้นกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ เข้ากันคักค่ะ ยั่ว
อร่อยเปล่า
ๆอร่อยค่ะ แซ่บหลายอุ๊ย
อืม
แซ่บอีหลี ตากล้องอย่าฟ้าวอั่นน้ำลายไหลเด้อค่ะ ตำบักหุ่งยั่วๆค่ะ แซ่บ
แซ่บแค่ไหน
สุดยอดค่ะ เต็มสิบให้สิบเอ็ด <laughs> ผักก็มีบักถั่วฝักยาวนะคะ
อ๋อ
แซ่บค่ะแซ่บ คำใหญ่ๆค่ะแซ่บเข้าไปเลยแซ่บแฮงหมูยอก็หอมหอมอืมจะเผ็ดแต่เนาะบัดนี้ค่ะเนาะเฮาก็อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดคอมเมนต์ เพื่อให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ